โอ้พี่เธอ ยกเบ็ดบ้าง
เขาไม่ได้ตกนะพี่
สุพัฒน์ระดับอะไรแล้วเนี่ยน้อง
ดับสองไม่ได้พี่ไม่ได้มาตกเพิ่มเลย
แต่แป๊บเดียวขึ้นเลยสามกับสี่อ่ะ
ใช่เหรอพี่
ใช่ พี่เธอตกเป็นเปล่าวะ พี่เธอ พี่ตกได้สักตัวนี่พี่เธอ
ได้มาสามตัวแล้วน้องชายไม่กินข้าวอยู่
หืม
ปลาสูงสุดคือปลาอะไรเหรอวะปลาสูงสุดอะ
ปลาเหม็น
ไอปลาแดงๆปลาแดง
ปลากี่บาทพี่
ๆเออพันเจ็ด
อ๋อ
มันไม่มีตัวแบบเป็นล้านอย่างเงี้ยเนาะ
ตกก็อยู่อ่ะ
พวกโบนัสแตกอะเนาะ
รออะไรอะแบบตัว secret อะเออ
เออ
ตัวพี่แต่มันไม่ได้สีแดงเลย
แบบโบนัสมาก
ตกงานก็ยาก ตัวละหมื่นตัวละแสนอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ไอ้พวกสีน้ำเงินอะใหญ่มันมันมันได้เยอะไหมสีน้ำเงิน
กระจอก
คามันไล่ไล่ตามขึ้นไปเลยไล่ตามไปเลยแบบตั้งแต่สองร้อยสองร้อยจนถึงพันเจ็ด
อ๋อโอเคครับ โอเค
ไปว่ะเว้ย
นี่ปืนที่ตัวหายเลยไอ้เหี้ย
ตกปลาตลอด
ไม่เห็นทักษะระดับสามเลยวะพี่
ตีตะมอมเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
พี่ไอ้นี่ไม่เกี่ยวหรอกครับพี่
เออ
พี่อยู่ก่อนเถอะ โอ้จ้าง เอ พี เอส อีกแล้ว
อ้างอีกแล้ว เหยื่อหมดโดยพี่เวกขอเพิ่มได้ปะ
เวลสามยัง
ยังเลยเหลือเหยื่อจะหมดผมมีอยู่แค่ห้าสิบบาท
พี่เวน พี่เห็นไหมเนี่ยผมตกปลาใช้ใช้นี่แก๊งอยู่เนี่ย
พี่เวทถ้าถ้าแล้วถ้าผมมาแล้วพี่ให้จริงให้ผมจริงวะเนี่ย
เขาหาเขาตกปลาได้วันละเป็นล้านเลยนะเว้ย
ผมจะเอาวันละห้าล้านเลย
โอ้โหพี่
นะ ทำไมเราทำไม่ได้อะ
เออเอาพี่ไม่รู้ซะแล้วแต่ก่อนผมขนาดไหน
เขาตกปลาจะมีเงินแปดสิบล้านจนมาเล่นกับเราได้เลยนะเว้ยจนมีเงินให้เรายืมถ้าไม่มีเขาเราก็แย่
พี่เวทแล้วพี่ตกปลาเวลอะไรเนี่ย
สี่ครับ
เอาไม่ไม่ยังมันขึ้นห้าได้อย่างเวทตอนนี้
ตกอยู่
เมื่อไหร่จะสามเนี่ยอยากเห็นเนี่ย
ต้องให้พี่เอสมาช่วยเว้ย ลุงเว้ยต้องเรียกลุงมาช่วยเราเว้ยตอนเนี้ยมันแย่แล้วนะ
พี่สงสารดิ
อะ
พี่สงสารดิ
ต้องสงสารเหรอ
บอกผมหมดเยอะแล้วเป็นแสน
หยุดยาวสี่
เฮ้ย
หยุดยาวสามสี่ห้าวัน
<laughs> ไอ้ไข่เจียวไอ้ไข่เจียวเนี่ย
คือใครว่าไอ้ไข่เจียวเนี่ย
ไข่เจียวไข่เจียวไข่เจียว
อ๋อไอ้ที่มันคำรามเมื่อกี้นะพี่
ใช่
มาผมมีอึกนึงอ่ะมาทำแบบนั้นอะ
อย่าดิ
มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นรับขึ้นตระกูลรับ
มีได้อยู่ใต้ต่างเตียง
เออไอ้เหี้ยมันน่ามีแบบว่านเออ ว่านแหเนาะ ตกทีได้แบบ หลายๆตัวหน่อยอะ
ได้ที่คือเมียดรอปใช่ไหมพี่
ครับครับใช่ครับ
ใช่ ครับ
ชุดลงไปแล้วครับ ขึ้นยากไหมตกปลา ไอ้ขั้นสองประมาณร้อยร้อยกว่าๆครับ สวัสดตกได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้นับเลยพี่
พี่จุกมึงตกปลาอยู่ไหมเนี่ยพี่จุก
ไม่อยู่แล้ว
ตกโยตกโย
กูไม่เชื่อมึงมาตกข้างๆกูดิ
กูตกอยู่กูตกฝั่งนี้
ไหน ไหนมึงอยู่ไหน ไหนพี่จุก พี่จุกมึงอยู่ตรงไหน
กูอยู่ กูอยู่ตรงไอ้เนี่ยตรงแถวสนามเด็กเล่นน่ะกูอยู่ข้างหลังสนามเด็กเล่นน่ะ
โหมึงไปตกนั้นเลยเหรอ
เออมันตกได้
ไอ้เหี้ย กูรู้นะว่ามึงทรงมึงอะไปเล่นไปวิ่งเล่นสนามเด็กเล่นแล้วทีนี้ ทีนี้ก็
กูเล่นหมดแล้วแต่มึงจะมาไม่ไม่
ทีนี้ทีนี้มึงก็หาที่ตกอยู่แล้วค่อยบอกกู อ่ะใช่บ้านเหลี่ยมมึงคืออย่างงี้ใช่
เอางี้ถ้ากูมีปลาถ้ากูมีปลาที่กูตกได้มึงให้ตังค์ไหมเอาไหม
เดี๋ยวเปล่า
ไอ้เหี้ยกูตกอยู่
แต่
ไอ้สัตว์กูนั่งตกอยู่เนี่ย
มึงตกได้กี่ตัวละ
เนี่ยมึงเอาไปขายอ่ะมึงเอาไปขายอ่ะเนี่ย เนี่ย
เมื่อกี้อ่ะ
กูตกอยู่
กูคำนวณให้ในแบบน้อยๆอ่ะอ่ะมึงเอามึงเอากิฟมา
ตัวอะไรวะ ไปกูให้เลยกูกูให้
สามสิบยี่สิบสักยี่สิบตัวขั้นต่ำอ่ะ
เออ กูให้หมดเลยกูตกเยอะๆอ่ะ
เนี่ยตกไปสี่สิบกว่าตัวแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เฮียกูจะหลอกกูทำเฮียอะไรล่ะ ตกอยู่
โอเคครับ
ลุงไม่ได้ตัวอื่นเลยเหรอ
มันได้แต่มึง
ไม่มีอยู่แล้วปะเนี่ย
<laughs> มันมีอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไม่พวกนี้ มีอยู่แล้วเฮียอะไรมีอยู่แล้วกูขายดิกูจะทำเฮียอะไร
ตัว ตัว drop เยอะๆแม่งไม่ drop เลยเหี้ยงงจัด drop แต่ตัวแร่ๆอะ
ห้าสิบตัวแล้ววะขายปะ
ไปของมึงเลยกูตกปลาเจ้ากูอยู่
เอ๊ะ
พี่ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
พี่สามสิบกว่าแล้ว
ไม่ตกไม่พลาดเลยว่ะ
ได้กี่ตัว
สองร้อยกว่าละ
โม
ที่ตั้งใจตกไม่เหมือนเองหรอก
ได้ได้ห้าสิบตัวละ โอ้พี่เวทเมื่อไหร่มันจะสองนี่ไม่สองสักทีนี่พี่เอ้ยสามสักทีนี่
เองตกได้จริงเปล่าถ้าเองตกได้จริงมันก็จะสามเลย
เนี่ยได้จริงแล้วเนี่ยห้าสามห้าสิบแล้วเนี่ย
อันนี้ดอกกี่คน
สิบคน
แต่นะขอนับเลย สามสิบสามสี่สามแปด สี่สิบ สี่สิบสองสิบสาม
มันมีทริคปะวะรู้ว่าปลาจะวิ่งอะ
ง่ายจัดเลยมีมี
เอาความจริง
ที่มันหันไปอ่ะมันจะวิ่งไปทางนั้นอ่ะ
วันนี้มึงล็อกหลอกกูเกิด ไหนพี่จุกตกอยู่ทางไหนเดี๋ยวไปหา พี่จุก พี่จุก
ทำไมรถไฟฟ้าทางรถไฟฟ้า
ทางไหนวะรถไฟฟ้า ไหน
รถไฟฟ้าเนี่ย
พี่จุกเล่นสวนสนุกนะกูเห็นนะ
อะไรมึงเห็นตอนไหนกูเล่นตอนไหนเนี่ยกูตั้งตกอยู่เนี่ย
ไหน ไหนมึงก็ตกไปดิ มึงก็ตกต่อดิ
ตกแล้วกูได้มายี่สิบตัวแล้วเนี่ยกูได้มายี่สิบตัวแล้ว
อ่าได้
เนี่ย
นะ
ได้ละเนี่ยอยู่เนี่ย
เอามาดู
นะ
โอ้ย
เนี่ย
ไอ้ควาย
เอ้ามึงไป
มันมันไวเกินไอ้เหี้ยมันไม่ถึงหรอกยี่สิบตัว
ไวแล้วมันเกี่ยวอะไรก็กูคอมกูแล้วกูตกเป็น กูตก
อันไหนมึงตกอ่ะมึงตกให้กูดู
ไม่อะไรอ่ะ
อ่ะมึงตกให้กูดูอ่ะ
ไอ้กูตกเบ็ดกูมันตกต่อหน้าคนอื่นไม่ได้
มึงมึงอ่ะ
ตกต่อหน้าคนอื่นไม่ได้
มึง
กูก็กูถึงบอกไงกูถึงมาตกแบบนี้ไง
ไหนมันตกตรงไหนได้ปะ
ตรงนี้แหละ
กูตกกูตกไม่ได้มึงมั่วแล้ว
มันคนละอย่างกูไม่เบ็ดกูเบ็ดไอ้นี่เบ็ดกูมันเบ็ดเติมมันมีเบ็ดเติมกับเบ็ด
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
มีเบ็ดเติมแรกๆอ่ะ
ไม่มีหรอก
ตกเองอ่ะไม่มีอะไรมึงมาลองถามไปคิดดูดิ
ไม่มีหรอก ไอ้เหี้ยอ้างไปเรื่อย
ไม่อ่ะ
มึง
ว่างกูเอาปลาให้มึงมาได้ไง
มึงไม่เติมหรอกไอ้เหี้ยมึงจะเติมไหมมึงไม่ฟาร์ม
แรกๆกูเติมไปแล้วแรกๆกูมาฟาร์มกูต้องเติมป่ะ เออ
อ่ะไหนถือเบ็ด <laughs> ถือเบ็ดมึงถือเบ็ดดิ อ่ะมึงถือเบ็ดไหนเบ็ดเติมมันก็ต้องแตกต่างกับของกูอ่ะไหนมึงถือเบ็ด มึงถือเบ็ดดิ มึงถือเบ็ดดิ
มียอดใหญ่มียอดใหญ่มียอดใหญ่
โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอ้างอีกแล้ว เบ็ดยังไม่มีเลย ไอ้เหี้ย
ขอบคุณยอดใหญ่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพี่จุกบอกตกปลาเบ็ดแม่งยังไม่มีเลยไอ้เหี้ยรั่วจัด
ตกแบบไหนเนี่ย บลูทูธ
โอ้ไม่เวลสามสักที พี่วินตกปลาตกปลาหน่อยพี่วิน
ไม่ไม่มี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 เบ็ดไม่มีเบ็ด
อ่ะพี่ว่าพี่ตกได้ปะพี่วิน ถ้าถ้าพี่ตกอ่ะ เอาปะ
ไม่น่านะ
เดี๋ยวผมให้เบ็ดลองไปตก
ง่ายง่ายง่ายพี่
อ่ะพี่เบ็ด
เอาเป็ดผมมาพี่เอาเป็ดผมมา
เฮ้ยโอ้โหมึงแย่งกันให้เบ็ดกันเลยเหรอเนี่ย
ไอ้บางอ่ะทรงไงไอ้บางอ่ะยากด้วย อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่บางนี่หว่า
เออเอผมเอง
พี่จุกไหนตกปลาไหนมึงถือเบ็ดดิ
ทำไมมาตกทำไมมาตกตรงเนี้ยตรงนี้มันตรงนี้มันตกยากอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น
เห็นปะนี่มึงถามคนนี้นี่นี่นี่มึงบอกว่านี่เห็นปะเขาบอกว่าตรงนี้มันตกยาก
อ่ะอ่ะมันมีเบ็ดเติมปะผมถามหน่อยตั้งแต่เมืองเปิดมามีเบ็ดเติมปะ
ไม่มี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 
น่ะเห็นปะไอ้เหี้ยอย่างมั่ว
ไหนตรงไหนยากตรงไหนง่ายเนี่ย
ตรงไกลๆอะง่ายมั้งเห็นเขาบอก
ใช่
มันลื่นเพราะว่ามันลื่นหรือเปล่า
มันลื่นมันลื่นตรงไหนเฟรมเยอะตรงนั้นง่าย
ออกไปดิเฮ้ย
เอาเลยผมตกได้หมดอะ
ตัวแล้วพี่เวทผมก็ตกได้หมด
ไหวไหมเอาไหวเปล่า เออ
อะไรไม่รู้นี่
นี่ได้อยู่นี่ แหมสุพัฒน์เวลสามยัง
ยังเลยพี่ตกไปหกสิบกว่าตัวแล้วเนี่ยไม่สามที
นะสามร้อยป่ะ ก็น่าจะสามร้อยตัวเวล
ตกยังไงให้ไปหกสิบไว้เหี้ย
ตกแบบหลักหมื่นพี่
เนี่ยมันจะมันจะเต็มหลอดแล้วมันพลาด
ไม่รู้เว้ยเวลตั้งแต่เวลอะไรที่มันที่มันเริ่มแบบนับแบบหมื่นตัวถึงจะข้ามเวลอ่ะ
พี่ตกวันละกี่ตัวเนี่ย
ตกวันละห้าพันตัวแต่พี่ไม่ได้ตกมาพักใหญ่แล้ว
จ้าจ้า
ต้องต้องบอกว่าตั้งแต่ไหนวะตั้งแต่หลังประมูลด้วยหลังประมูลก็ไม่ได้ตกอีกเลย
พี่ได้ของที่ต้องการแล้วเหรอพี่เลยเว้ย
ก็ตอนนั้นน่ะตอนนั้น
พี่ไปนอนกี่โมงเนี่ย
มันมีงานประมูลใช่
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
ตอนแรกจะเอาเงินไปประมูล
แล้วไปไม่ได้เหรอวะ
แล้วทีเนี้ยก่อนวันประมูลเขาบอกว่าประชาชนประมูลไม่ได้ นี่ก็เลยไปให้เงินแกงยืม
ไปเลยดีกว่าว่ะ ส่งง่วงนะส่งง่วงส่งง่วง
ก็บอกว่าแล้วมันก็บอกว่าประชาชนประมูลได้ก็เลย
ออกพี่ออกตรงนี้เลยเหรอ
ไอเวสไอเวสไอเวส
นี่แหละครับเดี๋ยวยังไงมันก็ไปหาจุดดีครับ
ได้ได้พี่
ไอเวส
นะครับเจอครับไปครับ
เจอพี่
เล่นเครื่องเล่นนะพี่จุกพี่เล่นเครื่องเล่นไหนอยู่
ไอพัดมารับกูหน่อยดิพัด
อะไรพี่จุก
ชายหาด ไอเวสไอเวสของงบกินกินจุหน่อยดิ
ของงบกินจุเฮียเขาบอกมึงได้โดหมื่นหนึ่ง
ใครพูดอีกแล้วมึงก็ไปอ่าน spoil พูดด้วยพูด
spoil เฮียดีข้างนอกแล้ว
ได้จริงได้จริง
เขาบอกมึง เขาบอกมึงได้โดหมื่นหนึ่งไงเฮียจะมาขอจะกูอีกกูรั่วรั่วเลย มึงรู้จักพอบ้างเหอะไอ้เฮีย
ไม่กูอยากกินจูกูอยากมีงบกินจูกูอยากกินจุกินจูโชว์พรุ่งนี้
พี่พี่จุกบอกหวานเจี๊ยบรถรถเดือนนี้ไม่ต้องผ่อนแล้วหวานเจี๊ยบ
รับยอดรับยอด
ไม่ไม่เอางี้เอางี้เอางี้กูจะกินชาบูพรุ่งนี้กูจะกินชาบูโชว์ของงบซื้อชาบูกินได้ไหม
โอ้โหมึงก็โอ้โหนั่นมันก็พอละมั้ง
ไม่มันบุฟเฟ่ต์นะชาบู
ของงบ
จังตังอยู่ครบปะเนี่ยฮัลโหล
ของงบซื้อชาบูเดี๋ยวชาบูซื้อเอง
โอ้โห
ชาบูหน่อย
มึงก็ซื้อมึงก็ซื้อมากินเองก็ได้มั้ง มึงได้ตั้งหมื่นหนึ่งพี่จุกมึงอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวกูไปรับ
นี่กูอยู่ข้างหลังเนี่ย
ไหนมึง
เลิกตกแล้วเหรอ เลิกตกแล้วเหรอ
เอออยากได้แบบพี่จุกมั้งเว้ยเป็นหมื่นๆนะ
อยู่สามคนนี่
โอ้พาร์ทมึงได้กูกูนานๆทีได้ทีได้ทีนะหมื่นเนี่ย
นะเหมือน
สองสามเดือนได้ทีนะเธอได้ยอดหมื่นเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยกูน้อยใจแล้วกูไม่อยาก
ผมปีนึงได้ที
ไม่เคยได้เลยหมื่นหนึ่ง
พี่เวทโดยผมบ้างได้ไหมพี่
รวยวะ ผมพี่ยังไม่เคยได้เลยยังไม่เคยได้เลยยอดหมื่น
เว้ยขอตังค์ซื้อหม้อหม้อหม้อชาบูดิ
โอ้โหมันเกินไป
กูจะกินชาบูโชว์จริง
โอ้โหก็หมื่นหนึ่งมันก็พออยู่มั้งพอยันอุปกรณ์แล้ว
ก็พอแล้วมัน
ไม่ก็ขอทำไงก็มึงบอกให้กูกินจุอ่ะกูกินจุเพราะว่าอะไรของพ่อมึงเลยนะ
มันแบบ
อะไรนะ
พี่เลี้ยงไห่พี่เราผมได้ไหมพี่จุก โหนั่งเงียบเป็นไอ้นี่เลยเว้ย
อะไรไทยเราอะไรอ่ะ
พี่เลี้ยงผมบ้างดิได้ตั้งเยอะ